สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำให้โฆษณาใน stream นะครับ ไม่ต้องเด้งออกมาเวลาเราดู live stream นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราขัดอารมณ์ได้เราแล้วนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมา สอนไอ ตัวบล็อกโฆษณาใน Twitch นะครับ ก็คือพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ ก็คือ Twitch Adblock สีม่วงนี่ครับ มันเป็นของ Google Chrome นะครับ ก็คือแบบไม่เป็นไวรัสแน่นอนเลยครับ ก็คือโหลดตัวนี้มาเลย นี่ก็คือกดเพิ่มไปเลยครับ แล้วเพิ่มไปในส่วนขยาย เมื่อได้แล้วมันก็จะเป็นออกมาในหน้าตานี้แหละครับ แล้วก็ที่จริงมันจะปิดครับ เราก็เปิดเลย แล้วกดปิดแล้วก็ ปิด Microsoft ไปนะครับ แล้วเราก็เข้าโคมใหม่นะครับ แค่นี้ก็คือ เราไม่ต้องเจอโฆษณาให้กวนใจแล้วนะครับ อันนี้พี่แจ็คกี้ก็ได้ครับ คือเราไม่ต้องเจอโฆษณาเลยนะครับ ตั้งแต่ผมใช้มาก็คือไม่เจอโฆษณาเพิ่มอีกเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ไอ้คำที่ผมพิมพ์ไว้ให้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ โอเคครับ